ไหนใครไม่ทานผักยกมือขึ้น ยกมือแรงๆเลยนะคะ ไหนใครมีพุง ใครมีพุง ใครมีสิว ยกมือขึ้นเดี๋ยวนี้เลยนะคะ แล้วก็วิ่งมาดูคลิปนี้เลยนะคะสำหรับคลิปนี้เนี่ยก็จะมีตัวช่วยดีๆนะคะสำหรับคนที่ไม่ทานผักนะคะ ไม่ทานอะไรที่มีประโยชน์นะคะ แล้วก็ถ่ายยากนะคะ มาดูคลิปนี้นะคะ จะเป็นตัวช่วยดีๆนะคะ ที่นุ้ยจะมารีวิวฝากเพื่อนๆกัน นั่นก็คือข้างหลังนี่เองนะคะ นี่เห็นกล่องใหญ่ ๆ แบบนี้นะคะ คืออะไรมันมีประโยชน์ยังไงนะคะ มันช่วยในเรื่องอะไรบ้างนะคะ ก็จะมารีวิวให้เพื่อนๆฟังเดี๋ยวนี้เลย การที่เราไม่ทานผักนะคะ ไม่ทานอาหารที่มีไฟเบอร์หรือกากใยอาหารนะคะ มันส่งผลเสียต่อร่างกายนะคะนุ้ยเชื่อว่าผู้หญิงหลายๆ คนเนี่ยเป็นเลยแหละ เพื่อนๆรอบตัวนุ้ยเป็นกันทุกคนนะคะ คุณแม่ก็เป็นนะคะ คือการถ่ายยาก ท้องอืด ท้องผูกนะคะ คือแบบ 2-3 วันถ่ายทีนึงอะไรอย่างเงี้ย นอกจากเรื่องการถ่ายยากแล้วเนี่ยเรื่องทำให้พุงเนี่ยยื่นออกมาตัวบวมอีกนะคะ นอกจากเรื่องการถ่ายท้องนอกจากเรื่องตัวบวมอ้วนแล้วเนี่ย มันก็จะทำให้ผิวของเราเนี่ยหมองคล้ำไม่เปล่งปลั่งไม่สดใสนะคะ และที่สำคัญเนี่ยมันทำให้สิวขึ้นด้วยนะคะ เพราะว่าการที่เราเนี่ยมีของเสียอยู่ในร่างกายนะคะ แล้วเราไม่ถ่ายมันออกมาเนี่ย ของเสียตรงนั้นนะคะ มันก็จะถูกดูดซึมกลับเข้าไปใหม่นะคะ เอาไปเลี้ยงร่างกายของเราใหม่นะคะ ก็มีหลายๆ คนพูดไว้นะคะว่า ถ้าเราไม่ถ่ายตอนเช้านะคะ ร่างกายของเราเนี่ยมันก็จะเอาขี้เนี่ยมาเลี้ยงสมองนั่นเองนะคะ แค่นั้นยังไม่พอนะคะ ของเสียเนี่ยที่มันดูดซึมกลับเข้าไปเลี้ยงร่างกายใหม่เนี่ย มันก็ต้องหาทางระบายออกนะคะ แล้วมันจะระบายออกทางไหนนะคะ มันก็จะไประบายออกทางรูขุมขนนะคะ ออกทางเหงื่อทางรูขุมขนบนผิวหน้าของเรา มันก็จะทำให้ผิวหน้าของเราเนี่ยสิวขึ้นนั่นเอง สังเกตได้นะคะสำหรับคนที่ชอบท้องผูก ไม่ค่อยถ่ายนะคะ จะชอบมีสิวขึ้น สิวที่ขึ้นจากการที่ไม่ค่อยถ่ายท้องเนี่ย ส่วนใหญ่มันจะขึ้นอยู่บริเวณคางกรามอยู่ช่วงเนี้ย ถ้าเกิดใครขึ้นตรงนี้นะคะ ก็คิดดูไว้เลยนะคะ ว่าเรากำลังมีปัญหากับระบบลำไส้ระบบขับถ่ายอยู่นะคะ ลองดูนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยการทานอาหารที่มีไฟเบอร์ มีกากใยนะคะ จึงเป็นเรื่องสำคัญนะคะ ไม่แพ้การทานอาหารเสริมบำรุงผิวเลยนะคะ นอกจากที่จะช่วยทำให้ผิวพรรณสดใสเปล่งปลั่งสิวยุบแล้วเนี่ย มันก็จะทำให้พุงยุบนะคะ แล้วก็ยังทำให้น้ำหนักลดนะคะ เป็นผลพลอยได้ไปอีกด้วยนะคะ แต่ต้องขอบอกก่อนเลยนะคะว่าการทานไฟเบอร์เนี่ยมันไม่ใช่ยาลดน้ำหนักนะคะ การที่น้ำหนักเราลดลงพุงเรายุบลงเนี่ยมันเป็นแค่ผลพลอยได้นะคะ วันนี้นะคะก็เลยจะพามารู้จักนะคะ เจ้าตัวนี้นะคะ Dollylista MEFIBER นะคะ โอ้โหปลื้มปิ่มตั้งแต่เห็นกล่องกันเลยทีเดียวนะคะ กล่องใหญ่มากดู <laughs> คือแบบว่าประทับใจตั้งแต่เห็นกล่องของนางนะคะมันใหญ่มากจริงๆอ่ะ มีอยู่2กล่องเอาให้ดู บังหน้ามิดเลย1กล่องใหญ่นะคะเขาจะมี3ซอง นี่มี3ซองแบบนี้นะคะแล้วก็มันก็จะมีซองเล็กๆอยู่ในนี้อีกนะคะเอาไว้ฉีกกินเท่ากับปริมาณต่อครั้งนะคะแล้วก็น่ารักมากๆนะคะมีสายวัดแถมมาด้วยนะคะทุกกล่องนะคะสำหรับคนที่อยากพุงยุบนะคะก่อนทานก็วัดก่อนรอบนึงนะคะเขาบอกว่าทานครบ1เซตเนี่ยก็ให้ลองวัดอีกรอบนึงนะคะจะสังเกตผลเลยว่าพุงยุบลงสำหรับเจ้าตัว MEFIBER ตัวนี้นะคะเขาเป็นอาหารเสริมไฟเบอร์ 100% นะคะเป็นไฟเบอร์ที่ได้มาจากธรรมชาตินะคะสกัดมาจากพืชตระกูลถั่วนี่มีถั่วน่ารักน่ารักอยู่หน้าซองนะคะซึ่งเขาบอกว่าตัวนี้เนี่ยเขาได้ผ่านกระบวนการไบโอเทคโนโลยีนะคะมาจากประเทศญี่ปุ่นนะคะโดยใช้กรรมวิธีนะคะ enzymatic hydrolysis นะคะไม่แน่ใจนะคะว่าอ่านถูกไหมนะคะชื่อยากมากเลยนะคะไอ้สำหรับกระบวนการชื่อยาวๆยากๆนี้มันคืออะไรนะคะมันก็คือการที่จะทำให้ได้ไฟเบอร์เจ้าตัวนี้นะคะให้มีความเข้มข้นหนืดต่ำนะคะซึ่งมันก็จะทำให้เราเนี่ยได้ไฟเบอร์ที่มีคุณภาพดีที่สุดออกมานะคะโดยกระบวนการนี้เนี่ยมันดียังไงนะคะมันจะทำให้เจ้าตัวนี้เนี่ยละลายน้ำได้ทันทีนะคะโดยที่ไม่มีสีไม่มีกลิ่นไม่มีรสไม่มีอะไรเลยนะคะไม่ใช่นะคะเขายังมีไฟเบอร์ 100% เต็มซองอยู่ในนี้นะคะสามารถนำไปชงกับน้ำเปล่าดื่มได้สบายๆเลยนะคะเพราะมันไม่มีกลิ่นไม่มีรสก็เหมือนทานน้ำเปล่าธรรมดาเลยหรือว่าเราจะนำไปทานกับข้าวอาหารซุปก๋วยเตี๋ยวน้ำเปล่ากาแฟได้ทุกอย่างเลยนะคะก็ถ้าเกิดทานกับข้าวอะไรอย่างเงี้ยก็เอาโรยๆๆแล้วก็คลุกๆทานได้เลยนะคะจะไม่เสียรสชาติอาหารนะคะรสชาติอาหารเนี่ยเหมือนเดิมทุกอย่างนะคะทานง่ายมากๆเลยแล้วก็ถ้าถามว่าทานตัวนี้แล้วเนี่ยจะเป็นยังไงมันมีผลอะไรบ้างนะคะทานแล้วถ่ายเลยทานแล้วถ่ายอย่างเดียวหรือเปล่านะคะ มันลึกซึ้งกว่านั้นอ่ะมันลึกซึ้งกว่าการถ่ายนะคะคือ มันเหมือนกับเป็นการดีท็อกซ์ของเสียในร่างกายเราออกมานะคะมันเป็นการเพิ่มกากใยในระบบทางเดินอาหารของเรา มันก็จะทำให้อุจจาระเราเนี่ยมันนิ่มขึ้นถ่ายง่ายถ่ายสะดวกนะคะแล้วก็ช่วยในเรื่องของคนที่ชอบถ่ายแบบเป็นเหมือนท้องเสียแบบเหลวๆเป็นน้ำออกมาอะไรอย่างนี้นะคะมันก็จะช่วยในเรื่องของตรงนั้นด้วยอันนี้จริงมาก confirm นะคะพูดจากโดยความประทับใจส่วนตัวนะคะจากการทานตั้งแต่ครั้งแรกเลยนะคะคือโดยปกติแล้วเนี่ยนุ้ยเป็นคนที่แบบถ่ายยากมากอะบางที 2-3 วันครั้งนะพยายามแล้วก็ยากอยู่นะคะคนที่เป็นสิวง่ายๆนะคะถ้าเกิดว่าไม่ได้ถ่ายเนี่ยแน่นอนมันมาเลยสิวผุดออกมาแน่นอนนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องมีการพยายามเกี่ยวกับเรื่องการถ่ายเป็นอย่างมากนะคะนอกจากถ่ายยากแล้วเนี่ยยังชอบถ่ายแบบแข็งไปเลยอะจนเลือดออกอะไม่ก็นิ่มไปเลยเหลวแบบท้องเสียคือวันแรกเนี่ยที่นุ้ยทานเนี่ยนุ้ยจะทาน1ซองกับน้ำเปล่า1แก้วนะคะก่อนนอนตอนเช้าตื่นมานะคะพอตื่นปุ๊บรู้สึกว่า ต้องเข้าห้องน้ำแล้วแหละอะไรอย่างนี้ก็คือตอนเช้าวันนั้นเนี่ยถ่ายออกมาได้นิ่มนวลสวยมากเป็นแบบว่าก้อนสวยงามยืนชื่นชมอยู่นานเลยนะคะไม่ได้ชื่นชมอะไรนะคะชื่นชมเจ้าตัวนี้นะคะว่ามันแบบมันดีเฮ้ยเป็น first impression จริงๆอ่ะมันตั้งแต่ครั้งแรกแล้วแบบว่าขอกราบงามๆหนึ่งที นะคะ <laughs> เมื่อเราประทับใจนะคะเราก็จะต้องมารีวิวแบ่งปันเพื่อนๆกันนะคะถ้าถามว่าในเรื่องพุงยุบหรือเปล่าอะไรอย่างนี้นุ้ยไม่สังเกตนะคะเพราะว่าไม่ค่อยสนใจเรื่องพุงเท่าไหร่เพราะว่าเป็นคนมีพุงเป็นปกติอยู่แล้ว <laughs> ไม่ใช่ ไม่ได้สนใจตั้งแต่ตอนแรกนะคะว่าไม่ได้วัดตั้งแต่ตอนแรกอะว่ามันแบบเท่าไหร่ทานหมดไปกล่องนึงแล้ว ก็ไม่รู้ว่ามันมีสายวัดไหมด้วยอย่างเงี้ยค่ะก็ไม่ได้วัดแต่ว่ารู้สึกว่ามันเบาสบายตัวขึ้นพอเราได้แบบว่ามีการขับถ่ายที่ดีนะคะชีวิตเราก็จะดีขึ้นอย่างเงี้ยมันก็จะแบบว่าไปไหนก็จะไม่อึดอัดถ่ายเป็นเวลานะคะสำหรับคลิปนี้นะคะก็จบการรีวิวไว้เพียงเท่านี้นะคะจากไปด้วยความประทับใจนะคะบ๊ายบาย
지 않을까? 화요일도 성급해 보이지 안 그래? 수요일은 뭔가 어정쩡한 느낌, 목요일은 그냥 내가 왠지 싫어. 우, 이번 주 금요일. 우.